สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆ1ใน100มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้กับ Chevrolet Cruze นะครับเป็นตัว Minor Change ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้นะครับรถสีสันสวยงามเงาฉ่ำดำดุแบบนี้นะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับคันนี้ Disc Brake 4 ล้อนะครับรถโดยรวมสวยครับขับได้ทั่วไทยใช้งานได้ปกติสมบูรณ์กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ Chevrolet Cruze นะครับคันนี้ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับใครกำลังหาใช้งานชอบ Chevrolet นะครับชอบ Cruze จัดไปครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์หาเอาไปใช้งานนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะครับคลอง3ปทุมธานีบริการจัดส่งทั่วไทยครับการันตีการจัดส่งทั่วไทยรับประกันการจัดส่งทั่วไทยรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับกว้างขวางนั่งสบายชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ไมล์ประมาณ 138,000 กิโลเมตรนะครับภายในสวยกว้างนั่งสบายนะครับชมได้ทดลองขับนะครับมีบริการจัดส่งสามารถไลน์ติดต่อขอรูปเพิ่มขอวิดีโอคอลขอคลิปได้นะครับติดต่อได้ตลอดนะครับนี่นะครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับโทรได้สอบถามได้นะครับรถสมบูรณ์นะครับภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลง4บานใช้งานได้ครบนะครับกุญแจรีโมทนะครับเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยนะครับรถโดยรวมสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสภาพงาม1ใน100ไม่เคยชนไมล์ก็ไม่เยอะนะครับโดยประมาณก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับกับใครที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นๆและก็เข้าใจเชฟโรเลตนะครับก็ลองชมดูได้นะครับสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในเชฟโรเลตขับนะครับก็จะได้ข้อมูลทางการซ่อมบำรุงอู่ดูแลอยู่ตรงไหนอู่ไหนเก่งอู่ไหนดีก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับโดยรวมก็ถือว่าสวยครบจบกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับนี่ครับรีโมท2ดอกนะครับเอกสารคู่มือครบชุดโอนลอยครบรับประกันการโอนมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับบริการจัดส่งทั่วไทยรถสวยรถเดิมรถดีฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับดูรูปต่อได้เลยนะครับรูปเยอะนี่สภาพแบบนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์รถสวยสมบูรณ์มากๆกับราคา 119,000 บาทนะครับ หลายท่านอาจจะกังวลว่าเชฟโรเลตไม่มีศูนย์อยู่ในเมืองไทยก็ต้องบอกเลยว่ายังมี อู่เก่งๆนะครับที่ดูแลสำหรับเชฟโรเลตเลยนะครับแล้วก็อะไหล่สำหรับศูนย์ใหญ่เองที่อยู่ราชเทวีกรุงเทพก็ยังมีนะครับเบิกอะไหล่ได้ทุกอย่างนะครับและถ้าใครสนใจนะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับในแฟนเพจแฟนคลับของเชฟโรเลตนะครับซึ่งก็ได้ข้อมูลแน่นอนครับว่าอู่ที่ไหนดีๆอะไหล่ที่ไหนหาได้ตรงไหนแบบไหนนะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมกับราคานี้นะครับ 119,000 บาท จะคุ้มกับความต้องการของท่านหรือไม่ก็ลองพิจารณานะครับสำหรับเราคัดสรร รถสวยๆมาฝากนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจสำหรับข้อมูลก็สามารถหาได้ทั่วไปในยุคอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะครับ ทั้งในกลุ่มใน Facebook นะครับ ก็มีกลุ่มของ Chevrolet Cruze นะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้ คันนี้สวยๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนัก ไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบนะครับ ไม่มีจมน้ำนะครับ รับประกันโครงสร้าง รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่งนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ